สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับเรื่องอาชญากรรมรักในม่านเมฆเล่ม 4 ค่ะ ในที่สุด รองเหยียนก็ตัดสินใจเชื่อคำพูดของเจียงถิง มากกว่าหลักฐานที่กองอยู่เต็มในกรมตำรวจ ดังนั้นเมื่อเหล่านายตำรวจเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ และพาเขากลับไปยังกรม รองเหยียนจึงเอ่ยขอโทษและรับผิดที่ปฏิบัติหน้าที่เพียงคนเดียว จนทำให้ช่วยเหลือเหยื่อปู้ไว้ไม่ทัน การละเลยจนทำให้เสียเหยื่อไป มีผลให้เขาโดนพักงานจากกองอาชญากรรม1เดือนเต็ม และโดนย้ายไปช่วยงานเล็กๆน้อยๆในกรมแทน รองเหยียนใช้เวลาพัก1เดือนของตนเอง หมดไปกับการจับเจียงถิงรวบหัวรวบหาง ใช่ค่ะ1เดือนนี้รองเหยียนได้กกกอดเจียงถิงสมใจหมาย แต่ไม่ว่าจะเข้าหอนอนเตียงเดียวกันมากี่ครั้ง หรือกระทั่งแม้รองเหยียนพาไปเจอพ่อแม่เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น เจียงถิงก็ไม่ยอมเปิดใจรับรักรองเหยียนเสียที ที่เจียงถิงไม่สามารถเปิดใจรับรักจากรองเหยียนได้ ไม่ใช่เพราะว่าเขารังเกียจรองเหยียนแต่อย่างใด แต่มันเป็นเพราะเขากลัวเหลือเกินว่าตัวเขาเองจะทำให้รองเหยียนเป็นอันตราย ดังนั้นในวันที่เขารู้ว่ารองเหยียนโดนสะกดรอยตาม เจียงถิงจึงเก็บข้าวของออกจากบ้านรองเหยียนทันที และขอเวลาคิดไตร่ตรองให้ดีใน1อาทิตย์ ตลอดเวลา1อาทิตย์นั้น รองเหยียนพยายามโทรหาติดต่อเจียงถิง แต่กลับได้พูดคุยเพียงเล็กน้อย เขาน้อยใจหนัก เพราะไม่รู้เลยว่า ตลอด1อาทิตย์นั้น เจียงถิงกลับไปขุดคุยเรื่องราวเมื่อ3ปีก่อน ความน้อยใจนั้นทำเอารองเหยียนไประบายกับคนที่เกือบโดดตึกฆ่าตัวตายเพราะว่าโดนสาวทิ้ง ความน้อยใจในโชคชะตาที่โดนปฏิเสธรักทำให้เขาเมินคำชวนของเจียงถิงในวันที่เจียงถิงมาหาเขาที่สำนักงานตำรวจ รองเหยียนให้เจียงถิงกลับไปรอตัวเองที่บ้าน โดยแกล้งบอกว่าตัวเองกำลังแง่งอนไม่ยอมบอกสาเหตุที่แท้จริง ว่าตัวเขาเองนั้นกำลังเดินทางข้ามเมืองเพื่อไปตรวจสอบร่องรอยของรอยกระสุนที่ได้มีการตรวจสอบแล้วว่าเป็นกระสุนจากปืนที่หายไปจากกรมตำรวจ แถมวิถียิงยังทำให้ทุกคนมั่นใจแล้วว่าในวันนั้นวันที่รถตกน้ำ คนฆ่าตั้งใจลงมือฆ่าเขาจริงๆ ไม่ใช่ฆ่าเจียงถิงแต่ฉลับมาโดนเขา ระหว่างทางที่กำลังไปตรวจสอบหัวกระสุนและกำลังโต้เถียงกับเจียงถิงในโทรศัพท์นั่นเอง ที่รองเหยียนรู้ตัวแล้วว่าตัวเองโดนลอบวางยา เพราะว่าลมหายใจของเขานั้นเริ่มติดขัด มือไม้ไม่มีแรง แต่มันก็สายเกินกว่าที่เขาจะสามารถหยุดรถที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วบนถนนที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝนได้ แม้ว่าสถานการณ์ตรงหน้าจะตึงเครียด เพราะว่ารถของรองเหยียนกำลังจะพุ่งเข้าชนกับภูเขา แต่เจียงถิงก็ใช้สมาธิ และไม่ยอมแพ้ เขาใช้รถจิ๊บอย่างดีของรองเหยียนเข้าขวางไว้ทำให้ เหตุการณ์อุบัติเหตุในครั้งนี้ทุเลาลง ทั้งสองถูกนำส่งโรงพยาบาลด้วยความเร่งด่วนแบบเฉียดฉิว ถึงขนาดที่ว่าถ้าช้ากว่านี้เพียงอีกนิดเดียว พิษที่รองเหยียนได้รับจากการดื่มยาดองของตัวเองที่โรงพัก คงทำให้เขาหมดลมหายใจ เพราะระหว่างทางการขับรถ รองเหยียนไม่ได้แวะที่ใด และสิ่งสุดท้ายที่เขาแตะก็คือขวดโหลยาดองที่เขาเก็บไว้ในห้องอย่างดี เพื่อเอาไว้ใช้ในยามอากาศหนาว หรือแก้ปวดเมื่อยที่ต้องต่อสู้กับคนร้าย ทำให้แน่ชัดแล้วว่าพิษนี้เขาได้มาจากขวดยาดองโหลนั้น กรมตำรวจเร่งสืบสวนจนได้ความว่าคนที่จับโหลนั้นเป็นคนสุดท้ายก็คือสารวัตรฟาง สารวัตรฝ่ายสืบสวนยาเสพติด คนที่เกลียดรองเหยียนอย่างออกนอกหน้า ผู้กำกับหลี่สอบสวนปากคำสารวัตรฟางด้วยตนเอง แล้วเขาก็ได้ข้อสรุปว่าเขาเชื่อใจสารวัตรฟาง แม้ว่าคนทั้งกรมจะขมวดคิ้วค้านก็ตาม เพราะสารวัตรฟางชอบหายตัวไปในวันเกิดเหตุสำคัญเสมอๆ และมักจะอ้างว่าตัวเองไม่สบาย เมื่อได้ฟังคำตัดสินจาก ผู้กำกับหลี่ เบื้องหน้ารองเหยียนแสดงว่าตนเองไม่ใส่ใจและยอมรับในการสอบสวนนี้ แต่เบื้องหลังเขากำลังขุดคุ้ยอย่างหนักว่าใครเป็นหนอนและทำงานให้กับเคในกรมตำรวจ รองเหยียนตัดสินใจเดินทางไปหาสารวัตรฉี ที่เมืองกงโจวกับเจียงถิงเพื่อหาหลักฐานโดยเริ่มจากจุดเกิดเหตุเมื่อ3 ปีก่อน แต่มีหรือว่าหลักฐานเหล่านั้นจะมาอยู่ในมือพวกเขาง่ายๆ ทั้งรองเหยียน เจียงถิง และสาวหยางต่างต้องออกโรงตะลุมบอนช่วยสารวัตรฉีที่กำลังโดนเจคนของเคขู่ฆ่า สารวัตรฉีโดนคนของเคขู่ฆ่าก็เพราะว่าตัวเองดันไปยุ่งเกี่ยวกับการลอบขายยาเสพติด ยาของเคที่โดนตรวจและรวบเอาเก็บเอาไว้ในโกดังของกรมตำรวจ เมื่อพวกเขาช่วยสารวัตรฉีออกมาได้ พวกเขาก็ทำการตกลงกับสารวัตรฉีว่าให้สารวัตรฉีสืบเรื่องภายในกรมตำรวจ แล้วพวกเขาจะแลกกับการไม่เปิดโปงความผิดของสารวัตรฉีนี้ สารวัตรฉีที่ไร้ที่พึ่งตกปากรับคำอย่างหนักแน่น และแสดงความร่วมมือแลกด้วยการหาที่อยู่ของคนดูแลบ้านของอดีตรองอธิบดีเยี่ย ในสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่ เจียงถิงเล่าถึงความสำคัญของอดีตรองอธิบดีเยี่ยให้กับรองเหยียนได้ฟัง ว่ารองอธิบดีเยี่ยคือบุคคลที่เข้าร่วมภารกิจช่วยเหลือเขา หลังจากที่เขาถูกจับตัวไปโดยเคเมื่อ 3 ปีก่อน อดีตรองอธิบดีเยี่ยเป็นคนที่เชื่อเขาเต็มหัวใจว่าเขาไม่มีทางทรยศต่อกรมตำรวจ ในหลายวันต่อมาหลังจากที่เขาไปแอบซ่อนตัว อดีตรองอธิบดีเยี่ยก็ตัดสินใจโทรมาหาเขาเพื่อนัดเจอกัน บอกว่าได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนอนในกรมเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่นึกเลยว่าคนร้ายจะรู้ตัวเร็วและลงมือสังหารอดีตอธิบดีเยี่ยซะ อธิบดีเยี่ยจึงยังไม่ได้บอกชื่อของหนอนคนนั้นให้กับเขาได้ฟัง เมื่อได้ฟังดังนี้ลองเหยียนจึงลงมือสืบอีกครั้ง กับเจียงถิง
ด้วยการให้แม่บ้านนึกย้อนไปว่าใครคือคนสนิทของอดีตอธิบดีเยี่ย
แม่บ้านจึงได้นึกย้อนกลับไปในอดีต แล้วได้เอ่ยชื่อหนึ่งออกมา ชื่อที่อดีตอธิบดีเยี่ยสนิทถึงขนาดโทรไปร้องไห้ว่าตัวเองผิดต่อสารวัตรเจียงถิง ผู้นั้นก็คือผู้กำกับหลี่ ความตกใจเรื่องผู้กำกับหลี่ยังไม่จางหาย ความลุ้นระทึกก็สาดทับเข้ามาอีกครั้ง เมื่อตัวการที่สะกดรอยตามลองเหยียนปรากฏตัวขึ้น คนคนนั้นนั่นก็คือสารวัตรฟาง ในขณะที่ลองเหยียนกับเจียงถิงกำลังเตรียมตัวสอบปากคำสารวัตรฟางเพิ่มเติม สารวัตรฉีก็หน้าตื่นมาหาพวกเขา บอกว่าตัวเองกำลังโดนตามฆ่า การรวมตัวกันทั้งหมดนี้ทำให้สารวัตรฟางยอมเปิดปากพูด แต่คำพูดของสารวัตรฟางก็ทำให้ลองเหยียนถึงกับเลือดขึ้นหน้า เพราะสารวัตรฟางคิดมาโดยตลอดว่าลองเหยียนกับเจียงถิงคือหนอนหม่อนไส้ของกรมตำรวจ เขาเลยเกลียดชังลองเหยียนอย่างหนัก และลงทุนสะกดรอยตามเพื่อหาหลักฐานไปยืนยันกับผู้กำกับหลี่ว่าคนร้ายก็คือลองเหยียนนั่นเอง ลองเหยียนถามด้วยความโทสะว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นเขา ทั้งที่เขาก็โดนคนของเคลอบทำร้ายมาโดยตลอด สารวัตรฟางจึงยอมเผยความลับออกมา ว่าที่เขาป่วยหนักแบบนี้ก็เพราะว่าเขาได้ไปดื่มไอ้ยาดองโหลนั้น โหลของลองเหยียนนั่นแหละ ยาโหลนั้นมันยาอันตรายชัดๆ นี่ก็คือจะจบเล่ม 4 นะคะ ความลับต่างๆก็เริ่มคลี่คลาย แต่คลายจากปมนี้ไปสู่ปมต่อไป สรุปแล้วใครกันแน่คือหนอนที่ทำงานให้กับเคตัวจริง ยังไงแล้วฝากติดตามกันในเล่มต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย